ล่าสุดเจ้าอาวาสโดนชิงเงินในวัด 10 ล้าน
ค่ะ
แล้วทองอีก 250 บาท แล้วตำรวจก็ยืนยันว่าเงิน 10 ล้านเป็นเงินส่วนตัวเจ้าอาวาส
ค่ะ
คือด้วยความเคารพคนก็ช็อกอีกพอสมควร คือพระเองเนี่ยก่อนเป็นฆราวาสท่านอาจมีตังก็ไม่ผิดนะ ผมก็เคยเห็นพระบางรูปซึ่งท่านเป็นฆราวาสท่านรวยมาก ท่านมีสมบัติมาก่อนแต่ท่านก็มาบวช แต่เคสนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะคนร้ายบุกเข้าไปที่วัดม่วงใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
แล้วไปได้อะไรมาบ้างเมย์
ก็ไปได้ทางด้านของเงินสดในกระเป๋าเดินทางจำนวน10ล้านบาทแล้วก็มีทองคำแท่งหนัก 250บาทตีเป็นเงินมูลค่าคือ12ล้าน8แสนบาทค่ะ
โอ้โห เอาให้ดูผังหน่อยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบเองเนี่ยทราบว่าทางท่านเจ้าอาวาสเองให้การกับตำรวจว่าได้ให้ลูกน้อง2คนคือในเดี่ยวกับในเบียร์เป็นลูกศิษย์ใช่ไหมเดินทางไปเบิกเงินที่ธนาคาร TMB ธนชาติสาขาศาลายาจำนวน10ล้านโดยนำมาใส่กระเป๋าเดินทางและนำกลับมายังอาคารสำนักงานเจ้าอาวาสโดยวางเก็บเอาไว้ที่สำนักงานเจ้าอาวาสต่อมา 29 มิยอตอน 8 โมงเช้าเจ้าอาวาสวัดม่วงได้เข้ามาเอาเงินในสำนักงานเพื่อจะเอาไปจับจ่ายใช้สอยปรากฏพบว่ากระเป๋าเงินใบดังกล่าวได้สูญหายไปจากสำนักงานเจ้าอาวาสแล้วจากการตรวจสอบพบว่าทองคำแท่ง250 บาทเมคูณที่ 50,000 กว่ามันเท่าไหร่250 บาท
ก็เป็น12ล้าน8แสนบาทค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวก่อนนะ
น้ำหนัก250บาทก็แล้วก็คือมีมูลค่าพอคูณออกมาแล้วก็จะประมาณ12ล้าน8แสนบาทนี่แหละ
เท่ากับหายไป20 กว่าล้านเหรอเฮ้ยใช่เหรอ 250
ใช่ 20กว่าล้านใช่ค่ะ
205ไม่ใช่เม250 บาทนี่คือ2ล้านกว่าใช่ไหม12 ล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เมเธอคูณที่เป็น 50,000 เท่าไหร่วะ
55,000
คืน 50,000 เท่านั้นแหละเอา 51,000 ทองตกช่วงนี้เอาคุณเร็วๆหน่อยล่าสุดเดี๋ยวเล่าต่อก่อนคูณได้หรือยังใช่ป่ะ
โอเค 12ล้านเนี่ยแหละ
เฮ้ย หลวงพ่อเก็บเงินไว้22 ล้านเลย
ใช่
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมคือวันนี้ตอนที่ไปเนี่ยเปิดภาพเบียร์กับบรรยากาศวิดีโอมาหน่อยสิมันมีภาพวิดีโอด้วยในทีมงานเบียร์เนี่ยที่ตำรวจเขาเข้าไปตรวจสอบเปิดวิดีโอขึ้นมาหน่อย เจอไหมเนี่ย เนี่ยฮะปรากฏว่าเบียร์คนสนิทเจ้าอาวาสเล่าว่ายังไงครับเมย์
คือเขาเล่าว่าวันนั้นเนี่ยเขากับพี่ชายไปขับรถให้เจ้าอาวาสซึ่งขับมานาน5ปีแล้วสนิทไว้ใจกันค่ะเงิน10ล้านบาทเนี่ยคุณเบียร์กับพี่ชายพร้อมเจ้าอาวาสไปเบิกจากธนาคารตั้งแต่วันที่20มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งวันนั้นไปกัน3คนเจ้าอาวาสไปด้วยหลังจากได้เงินมาแล้วเจ้าอาวาสก็ให้มาส่งที่หน้ากุฏิแล้วหน้ากุฏิเนี่ยคุณเบียร์พาไปดูจะมีประตูเข้าถึง3ชั้นเดินเข้าไปอีก25เมตรเนี่ยประตูชั้นที่2จะมีกรงสุนัขเนี่ยค่ะบางแก้ว1 ตัว
เฮ้ยแล้วหมาไม่เห่าเหรอ
เนี่ยแหละดุมากด้วยบอกแล้วพอเดินทะลุชั้น2เข้าไปอีก5เมตรจะเป็นชั้น3ก็จะมีกรงสุนัขอีก1ตัวแล้วถึงจะผ่าน3ชั้นประตูไปถึงกุฏิเจ้าอาวาสทางเข้าได้คนนอกเนี่ยหมดสิทธิ์เลยเพราะว่ามีสุนัขเฝ้าอยู่ถ้าไม่คุ้นน่าจะเห่าทันทีค่ะคุณเบียร์บอกว่าเงิน10ล้านใส่ถุงไว้10ก้อนคุณเบียร์ถือลงจากรถก็วางไว้บนกรงสุนัขตรงประตูที่ชั้น3จากนั้นก็ปิดประตูแล้วเดินกลับออกมาพร้อมกับพี่ชายมารู้อีกทีก็เป็นข่าวว่าเงินหายเพราะฉะนั้นคุณเบียร์ก็เลยยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นส่วนทอง 250 บาททองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้แต่อย่างใดเนี่ยนะคะซึ่งมีเสียงคุณเบียร์ค่ะพูดคุยกับผู้สื่อข่าวมาด้วยนะคะมีเสียงคุณเบียร์เล่าค่ะ
เฮ้ย
เห็นนะเมื่อกี้เนี่ย
อืม
แค่นั้นเองผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ
ก็เดินออกไป
ใช่
อืมแล้วกี่วันถึงรู้ว่าเงินหาย
ไม่ทราบเขาเลยพี่
อืม
เพราะผมไม่ทราบเลย
ครับ
คือผมก็อยู่แต่จุดแต่ตรงนี้อย่างเดียวพี่ผมไม่ทราบเลยเรื่องเงิน
อืม
พี่ต้องรอถามเขาเพราะผมไม่ทราบเลย
อืมก็ถือมาจริงอะเนาะส่วนทองเบียร์รู้เรื่องไหมครับ
ใช่แค่ ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ทราบนะทราบแต่เงินจำนวนนี้นะ
ใช่ ใช่ผมถือมาแค่นั้นนะครับผมไม่ทราบเลย
ประมาณ10 ก้อนนะ
ไม่ทราบเหมือนกันอะพี่มันอยู่ในกระเป๋าอะ
ในกระเป๋านะเป็นก้อน
ครับขณะเดียวกันวันนี้ทางชาวบ้านเองเนี่ยก็ให้ข้อมูลเหมือนกันใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
คือมันแปลกมากกว่าจะเข้าคืออย่างนี้เดี๋ยวตัดภาพไปที่นักข่าวเราไปหน่อยดิวันนี้เราเข้าไปบอกเจ้าว่าถ้าไม่ขอให้พูดไม่พูดคุยแล้ว
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าคือต้องยอมรับว่ากระแสมันอาจจะตีกลับตอนนี้เขาปิดล็อกแน่นหนาเลยนะฮะต้องเปิดคู่กับกลางวันก็ได้นะฮะเพราะตอนกลางคืนเนี่ยคือวันนี้เขาปิดวัดแบบแน่นหนาเลยประเด็นคือวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยคือยังไม่สามารถฟังชี้แจงอะไรได้เพราะเจ้าอาวาสเองเนี่ยคือท่านให้ข้อมูลกับตำรวจเห็นบอกว่าตำรวจยืนยันว่าเงินเนี่ยผู้กำกับเพชรเกษมใช่ไหมพันเอกปราโมทจันบุญแก้วบอกว่าน่าจะเป็นเงินเก็บของท่านเจ้าอาวาส
ใช่ ใช่ค่ะบอกว่าเงินเนี่ยเป็นเงิน ทองคำ250 บาททองคำเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวที่ได้จากการซื้อขายทองส่วนเงินสด10 ล้านบาทเนี่ยเห็นว่าผู้กำกับดูจากการเบิกจากสมุดบัญชีแล้วมีการเบิกจริงหลวงพ่ออ้างว่านำเงินมาซื้อขายทองอีกครั้งแต่มาถูกลักขโมยไปก็ต้องอยู่ระหว่างการสอบสวนที่มาของเงินกับทองว่ามาจากไหนยังไง
โอ้โห22 ล้านเงิน10 ล้านทอง250 บาทวันนี้เจ้าอาวาสไม่ตอบเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องตามต่อนะต้องตามแต่เช้าเลยว่า3ด่านมันหลุดเข้าไปได้ยังไงจนกระทั่งหยิบถุงเงิน10
ค่ะ
ล้านออกมาได้ต่อมาวันนี้ป้าหน่อยชาวบ้านว่าไงบ้างเรื่องเจ้าอาวาสโดนไป22 ล้าน
ป้าหน่อยค่ะบอกว่าอยู่วัดนี้มาหลายปีแล้วนะคะส่วนกุฏิเจ้าอาวาสไม่เคยเข้าไปยุ่งเพราะว่าจะมีสุนัขพันธุ์บางแก้ว2ตัวเนี่ยค่อนข้างดุมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่คนนอกจะเข้าไปเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะต้องเห่าแล้วมันจะต้องกัดแน่นอนไม่รอดค่ะจะมีแค่คนสนิทหรือคนที่เข้าออกบ่อยๆเท่านั้นที่สุนัขจะไม่เห่าเพราะคุ้นชินส่วนเงินว่าเจ้าอาวาสมีเยอะขนาดนี้เนี่ยน่าจะมาจากไหนยังไงนะคะคุณหน่อยป้าหน่อยบอกว่าเจ้าอาวาสเป็นพระมานานหลายปีก็น่าจะมีเงินเก็บค่อนข้างเยอะเพราะวัดแห่งนี้เจริญมาก
นี่ไง แป๊บนะแป๊บนะ เงินพระ ทำไมมีเงินเก็บด้วยก็เมื่อกี้เห็นตำรวจอ้างว่ามันเป็นเงินส่วนตัวคือมันต้องแยกกันว่าก่อนบวชถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าบอกว่าเป็นเงินชาวบ้านมาทำบุญแล้วเอาไปปั่นทองอันนี้ยังไงคือเดี๋ยวต้องฟังเจ้าอาวาส
อืม ใช่
แต่ชาวบ้านเขามองในสายตาชาวบ้านว่าบวชมานานน่าจะมีเงินเก็บเยอะอ๋อชาวบ้านมองอย่างนี้เหรอเนี่ย
อืม ใช่ อืม
ไม่ได้นะป้ามองอย่างนี้ไม่ได้นะป้าอย่ามามองอย่างนี้นะว่าบวชมานานเลยเงินเก็บเยอะไม่ได้ป้าพูดอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เพราะเจ้าว่าบอกเป็นเงินอาจจะเป็นเงินก่อนบวช
ค่ะ
แต่เจ้าว่าบอกบวชนานก็เลยไม่ใช่ว่าป้าบอกบวชนานเงินก็เลยเก็บเยอะอ่ะแล้วไงต่อป้าเล่าไงต่ออีก
อืม แต่ป้าก็บอกว่าจริงๆนะท่านเจ้าอาวาสก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วท่านเองก็หลงลืมๆตามภาษาคนมีอายุบางครั้งลืมนู่นลืมนี่หรือเปล่าส่วนคนสนิทเจ้าอาวาสก็มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ ไวยาวัจกรกับลูกศิษย์วัดเท่านั้นที่สนิทกับท่าน
นี่ คำถามคือวงจรปิดอยู่ไหน
อืม
อันนี้แหละฮะ
ค่ะ
วงจรปิดมีปัญหาป่ะ
อันนี้เขาไม่ได้พูดว่ามีวงจรปิดหรือเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นไหนฟังเสียงป้าหน่อยสิ
ค่ะ
โยมเจ้าหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ไม่ค่อยใช้งานลูกวัดเท่าไหร่หรอก
อ่าแล้วแกสนิทกับใครเป็นพิเศษคะ
ไม่มีนะ
อืม
ท่านพอมืดท่านก็จำวัดของท่านนะ
หลวงพ่อเนี่ยแกเห็นว่าแกมีเงินสะสมค่อนข้างเยอะแม่พอจะทราบเรื่องนี้มาไหม
นี่ป้าไม่ทราบอะไรเลยอ่ะ
อืม
ไอ้เรื่องเงินป้าไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายกับเจ้าอาวาสเลย
ค่ะคือแกใช้ชีวิตแบบว่าดูหรูหราหรือว่ามีการแบบว่า ใช้จ่ายอะไร
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวรอนะครับคดีนี้ก็เป็นคดีสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง